ครับ สวัสดีครับ ช่องสมเกียรติชาแนลครับ มื้อนี้จะมาพาไปอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ สำรวจความเสียหายนะครับ สิพาไปนาครับ ไปนาไปสวน ไปเบิ่งดูครับว่ามันเป็นเหตุการณ์มันสิเป็นรายดีจังใดนะครับ หลังจากที่ทางมานานะครับ มันน้ำก็เพิ่งลดลง ก็เพิ่งเอารถข้ามมาได้ครับ ถ้าเมื่อก่อนก็ต้องได้ลุยน้ำนะครับ เฮาก็เลยบ่สะดวก บ่สะดวก ก็เลยได้รอให้น้ำลด เพื่อว่าจะเอารถมอไซค์ข้ามมาแล้วมาขับ พามาชมได้นะครับ น้ำมันก็ยังเลียๆอยู่นะครับ ครับ น้ำแกงก็ยังเลียๆอยู่ พามาเบิ่งความเสียหาย โอ้ น้ำแกง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งความเสียหาย น้องน้ำฝากไว้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นะครับ ฮั้วผมครับ โอ้ เถอะ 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 ฮั้วครับ ฮั้ว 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 ก็สิล่มสิเอนครับ เป็นบางช่อง โอ้ ยาวเติบนะครับ ครับ น้ำแกงก็ยังขึ้นอยู่ครับ เพราะว่าน้ำตัวนี้มันมาจากน้ำโขง พอมันล้นทะลักมา มันก็สิมาท่วมขังอยู่ทางล่างพี้ครับ สิมาท่วมขังอยู่ทางล่างนะครับ นะครับ สังเกตรั้วหน้าสวนผมครับ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ความเสียหายมิใช่น้อยครับ โอ้ ฮั้วนี่ล่ม เสียหายมิใช่น้อยครับ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้ ไฮ่นาสวนเฮา ปัดโธ่ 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 มันเสียหายไปนี่ติตัวนี้ คิดบ่ถึงเลยนะครับ ว่ามันจะท่วมสูงถึงขนาดนี้ นะครับ อันนี้ต้นมะนาวครับ ต้นมะนาว มาเห็นอ่อน โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ลักษณะการท่วมแบบที่มันท่วมขังนะครับ ท่วมขังต้องรอน้ำโขงลดนะครับ ต้องรอน้ำโขงลดซะก่อนนะครับ นะครับ ใต้ถุน ปาดโธ่ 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 เบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ย ครับ ความเสียหาย ดูระดับน้ำครับ ระดับน้ำ ดูตรงเสาแล้วครับ นะครับ ถ้าผมยืนอยู่นี่ก็ประมาณเพียงขาโต้นะครับ ขาโต้นะครับ ระดับน้ำ การระดับน้ำ โอ้ ขึ้นหลายอยู่แล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ บันไดสองขั้นท่วม พาขึ้นมาเบิ่งข้างเทิงครับ เห็นความเสียหายบ่ครับ ครับ เห็นบ่ครับ ความเสียหาย ซึ่งก็บ่แม่นแต่ของผมหรอกครับ แม่นเบิดอะครับ เป็นท่งก็ท่วมเบิดครับ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เต็มท่งท่วมเบิดครับ พี่น้องเบิ่งสาปลาผม <laughs> สาปลาผมก็เลยบ่มีคันเลยครับ พี่น้องเอ๋ย <laughs> ต้นบักฮุ่ง ต้นบักพร้าว โอ้ย บ่อยากพากย์พี่น้องเอ๋ย ครับ ดีแต่หนทางมันมาได้เนาะ หนทางมาได้ น้ำลดแล้วผมโทรได้มาเบิ่ง ให้หลานมาแล้ว มาส่องๆ เบิ่งแล้ว โอ้ แม่ พี่น้องเห็นบ่ถังน้ำแข็งผม อยู่นี่เพิ่นบ่ท่วมครับ เพิ่นถมสูง ก็สูงก็อุดวิดนะครับ น้ำท่วมอ้อมเลยเด้อครับ พูดถึงว่า น้ำท่วมอ้อมเลย ทางมานาผมท่วมอ้อมมาเบิด ถังน้ำแข็งผมพุ่นน่ะปลิวไปตกพุ่นน่ะ ใบหนึ่ง ดีแต่ว่าผมเฮ็ดเถียงนาไว้สูงครับ พี่น้องครับ เถียงนาผมกับบันไดประมาณ 7 ขั้นครับนะครับ มันท่วมไปสองขั้นครับ ขึ้นมา ผมก็เอาไว้เก็บของครับ ข้างในไปเก็บของ เก็บสิ่งเก็บของครับ โอ้ย เสียหายหลายครับ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อันตัว บ่อยากให้เกิดนะครับ อยู่หม่องใดก็บ่อยากให้เกิด มันมีแต่ความเสียหายครับ ถ้าน้ำมา มีแต่ความเสียหาย ข้าวของเครื่องใช้เสียหาย เรือกไฮ่นาสวน บ่อปลา บ่ออิหยังก็ล่มเบิดครับ เสียหายหลายนะครับ อยู่นาก็ ข้าวคือสิบ่ได้กินดอกปีนี้ครับ ข้าวบ่ได้เกี่ยวดอกครับ ปลาก็บ่ได้กินดอกครับ ปลามันก็ไปเบิดแล้ว ไปกับน้ำเบิดแล้วครับ ปลาที่เลี้ยงมาบักหลายปีนะครับ ผมเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงไว้กินนะครับ เลี้ยงปล่อยแล้วก็ให้อาหารตามธรรมชาติ ปลาก็ตัวใหญ่แล้วครับ ปลาตัวละ 4-5 โลก็มีนะครับ บัดนี้ก็ไปกับน้ำหมดแล้วครับ ไปกับน้ำหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย น้ำท่วมเป็นอาทิตย์มันบ่รอดแล้วครับ คิดว่า มันก็บ่ได้เกี่ยวแล้วครับ ข้าวปีนี้ครับ ข้าวยากหมากแพงแล้ว คันท่วมปานนี้เนาะพี่น้อง FC เนาะ ว่าคือผมบ่ครับ <laughs> ในใจผมก็คือว่านั่นล่ะ มันต้องยอมรับให้ได้ ถ้าเฮามาอมทุกข์อยู่มันก็สิทุกข์เนาะ มันบ่เป็นแต่เฮา คิดในใจแล้วก็ได้ มันเป็นทั่วไปแล้วครับ ถึงมันจะบ่เบิดประเทศ แต่ว่าก็คนที่อยู่ริมโขง ริมเขื่อน ริมโขงก็สถานะคือส่ำเฮานี่ก็สิโดนไปบ่น้อยแล้วครับ โดนไปอย่างถ้วนหน้าเลย โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พาไปสำรวจอัปเดตความเสียหายครับ ถ้าต้นไม้บ่ตายก็คือสิบ่เป็นหยังหรอกครับ ก็เริ่มต้นใหม่เอา ผมว่าเนาะ FC เอ้ย ครับ โอ้โห น้องน้ำทำพิษ น้ำเพียงหัวเข่าเลยครับ เห็นบ่ครับ เพียงหัวเข่าผมได้เลย นี่ต้นบักกูดผม ต้นมะยม ต้นมะกรูด ต้นบักฮุง ต้นลำไย ต้นเงาะครับ ครับ สิเสียหายส่ำใดก็อย่าเสียมันตายซะเนาะ อันอื่นมันก็ค่อยบูรณะเอาใหม่ แต่ว่าต้นไม้นี่ใช้เวลาปลูกเวลาใหญ่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ สำรวจความเสียหาย เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ